สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า ห้ากับแปด หกกับเก้านะ เราจับ หกกับเก้าให้นะคะ เพราะ ห้ากับแปด เราจับบ่ายให้เนาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด หนึ่งหกเก้า สี่เก้าแปด หกห้าแปด หกเก้าสาม จับคู่ไปกลับก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก ห้าเก้าเก้าห้า นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย ห้ากับแปด เจ็ดกับสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า นะ เหนียวสองแนวทางมารวมกันนี่ ห้ากับแปดมาเหมือนกันต่างกัน หกกับเก้า เจ็ดกับสี่ เนาะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายอย่าลืมลุ้น ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ ห้าแปดสอง สี่เจ็ดหนึ่ง สี่ห้าแปด แปดสี่เจ็ด จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเก้าเก้าหก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเนาะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ บางวันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ คลิปเป็นทุกอาจารย์เลยเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ